ตัวซุป
สวยแต่เช้าครับผม
ของแท้หรอกซุปของหนู
นี่ครับ นี่ คดไปเลย แต่นี่พอผมขี่มาปุ๊บมัน ดังคลือคลือคลืออย่างแรงเลยนะ คลือ แต่มันดังคลือแล้วไง ไอ้ผมก็ได้ยินดังนั้นก็ ผมก็เลยเหยียบเกียร์ไว้นี่เหยียบคาเกียร์ไว้ มันคาสเตอร์ โซ่น่าจะคาสเตอร์หน้า มันน่าจะคาสเตอร์หน้า ก็ยัง ก็ น่าจะเกิดเหตุตรงนี้แหละ ประมาณช่วง ก่อน9 โมงครับ ก่อนผมจะไป
ขอก่อน เฮ้ย
โอ
ตาย้ เศร้าเลยฮัม
ดีแค่เป็นแค่โซ่
เติมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ดู ใช่
เรือทั้งหลังบ่ว่า
โอ้ยน็อต
หน้าด้วยเนี่ย
อุ้ยฟาด
ไม่ไหวนะ
แต่ยังว่าบ่ไหวแล้วมันตีคักบ่
มันฟาดกับน็อตเลยอ่ะ
เออ เบิดเลย
ไม่ไหวเลยเนี่ยหมดเลยนะ
หน้าหลังน่ะ
เปลี่ยนชุดอ่ะ
โอ้ ชุดเลย
สุดๆเลยตัว
เรียบร้อย
บ่ไหวแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับผมเสียเงินอีกแล้ว
อ้าวเป็นหยังงานการ เยอะเป็นหยังไง
โอ้ซื้อมานานแล้วซื้อมานานแล้วซื้อมาใส่นานแล้ว
ตัวซุป
สวยแต่เช้าครับผม
ของแท้หรอกซุปของหนู
นี่ครับ นี่ คดไปเลย
อ้าว เป็นไงลูกมันโคตรจังไหนล่ะมันแห้งเนาะ
นี่นี่นี่มัน
เออกระเบื้องเอาทีเอ็มดีขนาด
นี่ ดีที่ไม่คดเอ
นี่โคตรลูก
อะไรวะ อะไรนะ
ไม่ดีไม่ตีแข้งแตกก็จบแล้ว
ดีว่าตีกันแตกแล้วก็เขา
แข็งแตกซวยเลย
อ้าว
ดีที่ยังไม่คือถึงขั้นตีเครื่อง
ได้
เพราะว่ามีครอบสเตอร์บังอยู่ไง ตายครับไม่งั้นเสียเงินไม่งั้นเสียเงินเป็น
เดี๋ยวจะข้าวนึงมาเอา
นี่ ดีครับที่ยังไม่ ที่ยังไม่หลุดดีที่ข้อต่อไม่หลุด
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
เอาเบอร์เดิมเปล่า
ฮะ
เอา30 เลย
เดิมไปหาเบิ่งเหรอ
เออ
32 32
32
แต่ก่อนผมใส่30 30มันฟัน
เออ 32
32
ดูดิ
น็อตหมดเลย
เจอเนาะเฮ้ยน็อตไหม
โอ้ มันโสมันตีเด้
มันเจียวเลย
เจียแล้วงานนี่
ต้องอะไร
เออลูกเปลี่ยนทั้งชุดมันเนี่ย
งั้นเอาง่ายๆเลย เอาแค่ง่ายๆไปก่อน เอาแค่ง่ายๆโอ้ย
ง่ายไง
ง่ายยังไง
มันตีมไปเลยอะ
เปลี่ยนโซ่ไปก่อนไม่ได้นะมันสเตอร์ไม่ไหวแล้ว
ว่าสุดมันตัว
โอ้ตาย ต้องเปลี่ยนทั้งชุด ต้องเปลี่ยนทั้งสเตอร์ ใช่ปะ อ๋อ
ชุดหนึ่งเลยหน้าหลัง
โอเค
โซ่
ครบเซ็ตเท่าไหร่อ่ะ ฮะ
550 บาท
500
550
500 500เสียเงินอีกแล้ว
เออปกติ600นี่ลดให้พิเศษ550
อ๋อ
ไลฟ์สดด้วยนะ
<laughs> โอ้ดู
เออค่อยมาเอานะ
ครับ อุ้ย ไม่พอเลยมันตีถึงหางปลาด้วย
ดูดิไปหมดเลยน่ะ
โอ้ตาย
จัดการให้ดูเดี๋ยวน็อตเดิร์ดเนี่ยดูเดี๋ยวมันดีที่ไหนเนี่ย
มัน เนี่ยมันบี้ไปหมดเลย โอ้ยมันตีถึงนี่ด้วย
เดินไม่ได้แล้ว
ตายแล้ว เสียเงินอีกแล้ว เดี๋ยวช่างเดี๋ยวค่อยมาเอาเดี๋ยวเที่ยงค่อยมาดูอีกทีว่ามันเป็นยังไง
ได้
ก็เดี๋ยวมา ดูนะครับจุดเกิดเหตุ ตรงนี้เลย โอเคเดี๋ยวมาดูกัน ก็ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนเรียบร้อย ก็ เสียความรู้สึกครับ เสียความรู้สึก ว่าเราซื้อรถเราก็ต้องซ่อม เนี่ยเกิดเหตุอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย พอผม น่าจะตอนขี่มาปกติแหละขี่มาปุ๊บ พอขี่ผมขี่มาจากบ้านเลยนะขี่มาจากบ้านมันดังกึกกึกกึกคิดว่าโซ่หย่อน แต่ถ้าโซ่หย่อนเนี่ยแต่ โซ่หย่อนนะ ปกติโซ่หย่อนมันก็ อาจจะหลุด บางทีก็หลุดบางทีก็หย่อน แต่นี่พอผมขี่มาปุ๊บมัน ดังคลือคลือคลืออย่างแรงเลยนะ คลือ แต่มันดังคลือแล้วไง ไอ้ผมก็ได้ยินดังนั้นก็ ผมก็เลยเหยียบเกียร์ไว้นี่เหยียบคาเกียร์ไว้ พอผมมองไปดูปุ๊บอ้าวเฮีย จบเฮเลยครับโซ่ขาด ก็ผมลองโทรติดต่อปุ๊บก็ไม่มีใครโทรติดสักคนผมโทรหาพ่อแล้วก็ไม่ติดโทรหาแม่ก็ไม่ติด เอ้ยโทรหาแม่ก็ติด นะครับบอกว่าให้ ช่วยเหลือ แต่ช่วงที่ผม โทร ช่วงที่ผมคุยกับแม่อยู่นั้นก็วินมอเตอร์ไซค์มาพอดีครับซึ่งวินมอเตอร์ไซค์ก็รู้จักกับเจ้าของอู่แหละ เจ้าของอู่ที่ผมไปทำงานอ่ะ เขาก็เลยอาสาจะช่วยถีบรถไปที่ร้าน ทีแรกว่าผมอ่ะ จะซื้อโซ่กับสเตอร์มาให้ช่างใส่เองเพราะว่า ทางบ้านก็ ไม่มีเวลาใส่ไง ผมเลยต้อง เสียเงินอ่ะ เพราะเราก็ไม่มีทางเลือกแล้วไง เนี่ยตรงนี้เลยแหละ จุดเกิดเหตุตรงนี้เลยอ่ะดังคืกอยู่ตรงนั้นเลยนี่แล้วก็มาตรงนี้เลยครับ มันคาสเตอร์ โซ่น่าจะคาสเตอร์หน้า มันน่าจะคาสเตอร์หน้า ก็ยัง ก็ น่าจะเกิดเหตุตรงนี้แหละประมาณช่วง ก่อน9 โมงครับก่อนผมจะไปทำงาน ก็ คือว่าต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ มัน คือมันดัง คือโซ่มันตีอ่ะมันตีถึงหางปลาเลยอ่ะหางปลาเบี้ยวเลยอ่ะผมดูแล้วเนี่ยดูนี่ครับ เห็นไหม มันเบี้ยวไปเลยอ่ะ แล้วก็น็อตด้วยน็อตเบี้ยวไปเลย ช่างก็เลยเจียให้ใหม่ คือว่ามันไม่ค่อยดีอ่ะสเตอร์ก็ฟันหลุดด้วย ผมกลัวว่ามันถ้าใช้อันเก่าเนี่ยมันกลัวว่ามันจะ คดอีก พูดง่ายๆคดอีก ก็ผมจะบอกไว้เพียงเท่านี้แหละ การใช้รถ ดีที่ยังไม่ถึงขั้นรถล้มครับ ดีที่ยังไม่ถึงขั้นรถล้มครับ เพราะไม่งั้นนะผมเจ็บตัวแน่เลยอ่ะเสีย พังทั้งรถพังทั้งคน รถก็ยังผ่อนไม่หมด ก็อย่างว่านะครับ อาการเป็นแบบนี้ ส่วนมากโซ่หย่อน โซ่หย่อน โซ่หย่อนแล้วก็หลุดเลยแต่อันนี้หย่อนแล้วก็ขาดเลยครับ แต่มันหย่อนนิดหน่อยมั้งครับ ผมตึงแล้วมันดังกึกๆเหมือนเดิม โอเคครับ ก็จะบอกไว้เพียงเท่านี้แหละ ผมแค่จะมาเล่าให้ฟังครับ แค่อยากได้รีวิวก็เท่านั้นแหละ ผมแค่อยากจะเตือนทุกคนว่า กรณีที่รถ อะไรดังคึก หรือเป็นอะไรให้รีบจอดไปก่อนโทรหาคนช่วยเหลือนะครับ ก็ผมบอกไว้เท่านี้ไม่อยากพูดครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ